Gview Advice ASRock King ไอ ที Network Totolink Seagate สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ overclockzone dot com นะฮะ วันนี้เรามารีวิวเคสจากทาง Gview นะครับ ซึ่งเคส สอง ตัวนี้ชื่อว่า Gview Game นะฮะ ออกแบบมาสำหรับคนที่ใช้งานร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ร้านเน็ตมองตัวนี้นะฮะ เพราะมันครบแล้วนะครับ ตัวเคสให้มามี power supply ในตัวนะครับ มีฟังก์ชันต่างๆที่เหมาะสมสำหรับร้านเน็ตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ข้างหน้าหรือว่าอะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวอิงพาไปดูดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่หน้าเคสนะครับ เขาให้เรามา สอง สีนะครับ ก็คือสีโครเมียมกับสีแดงนะครับ จากทาง Gview ก็แล้วแต่ร้านเน็ตจะเลือกกันนะครับ ว่าธีมของคุณนั้นธีมร้านจะตกแต่งสีไหนนะครับ แต่ว่าซื้อไว้ใช้ที่บ้านก็ได้เช่นกันนะฮะ บนซ้ายนี้นะครับ useful หรือว่าเป็นประโยชน์กับร้านเน็ตมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สมมุติเครื่องที่หนึ่งแล้วก็ไป paint นะครับ ให้มันเป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้ก็ร้านเน็ตแน่นอนนะครับ มีหลายเครื่องนะฮะ ก็ต้องมีอันนี้แปะมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปสั่งสติกเกอร์ตัดเองนะฮะ บริเวณพวกนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลยก็มีหลายรูพอสมควรนะฮะ อันนี้จะเป็น ventilation hole หรือว่ารูดูดอากาศเข้านะฮะ ตรงนี้จะมีโลโก้ Gview นะครับ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะฮะ กับปุ่ม reset อันนี้นะครับ คนละสีนะฮะ ตัวโครเมียมจะเป็นสีดำนะครับ ตัวดำแดงก็จะเป็นสีแดงตรงนี้ มีสติกเกอร์รับประกัน power supply สอง ปีด้วยนะฮะ อันนี้มี power supply ติดเคสมาให้ด้วยนะครับ ทางด้านล่างก็จะมี ventilation hole อีกนะฮะ แล้วก็มาดู ไอ โอ กันนะครับ ไอ โอ จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ทางด้านหน้า สอง ช่อง รูเสียบหูฟัง รูเสียบไมโครโฟน สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ไฟสถานะการทำงานนะครับ power hard disk ตรงนี้นั่นเองฮะ ด้านข้างเคสนะครับ ทางด้านซ้ายก็จะมีรหัสเครื่องอีกนะครับ เพราะว่าทาง Gview มองมาแล้วนะครับ เครื่องร้านเน็ตบางเครื่องนะครับ เขาไม่ได้วางที่พื้น แต่ว่าจะวางไว้บนหลังหน้าจอนะฮะ แล้วก็จะหันด้านนี้ออกมาให้ทางฝั่งหน้าจอนะครับ เราก็นั่งมองเข้าไปอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เขียนมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปตัดสติกเกอร์แปะเอง แค่ paint ๆว่าให้มันเป็นเครื่องเบอร์อะไรเท่านั้นนะครับ มีพัดลมอีกนะครับ พัดลม แปด เซนหนึ่งตัว แล้วก็ถัดมาด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นระบบที่เรียกว่า Safety Lock นะฮะ ร้านเน็ตนะครับ เป็นไปได้ว่ามีการขโมยฮาร์ดแวร์ หรือว่า การ์ดจงการ์ดจอถูกถอดหรือเปล่าฮาร์ดดิสก์ถูกขโมยหรือเปล่านะฮะทาง Gview ก็ให้ Safety Lock โดยที่จะต้องเอากุญแจมาไขนะครับกุญแจเราก็เก็บไว้กับเจ้าของร้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันได้นะครับแล้วเวลาเราใช้งานเราก็ล็อกไว้ทางด้านล่างนะครับก็จะมีพัดลม สิบสองเซนติเมตรอีกหนึ่งตัวนะฮะพัดลมตัวล่างนี้จะเป่าลมอัดเข้าไปนะครับตรงบริเวณนี้จะมีการ์ดจออยู่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป่าอันนี้เข้าไปให้เป็นอากาศเย็นเข้าไปสู่ซิงค์การ์ดจอนั่นเองฮะในขณะที่ตัวบนนะครับก็จะเป็นสำหรับเป่าเข้าซิงค์ ซี พี ยู ครับผม ทางด้านหลังนะครับอันนี้ก็ทางด้านฝั่งฝาเคสที่เปิดได้นะครับก็จะเป็นน็อตแบบ thumb screw นะฮะตรงนี้ก็สามารถใช้มือไขก็ได้หรือว่าไขควงไขก็ได้นะครับเพื่อเป็นการถอดง่ายๆนั่นเองนะฮะ Power Supply ก็มีมาให้แต่เดี๋ยวเราให้ดูสเปคอีกทีนะครับพัดลมตรงนี้จะเป็นพัดลมแบบแปดเซนติเมตรนะครับผมเป็นพัดลมโลโก้ Gview ให้มาเลยนะฮะตรงนี้ ทางด้านล่างนะครับมีสล็อต พี ซี ไอ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องตามมาตรฐานนะครับโดยที่ไม่สามารถถอดได้นะครับง้างก็คือหักเลยเพราะฉะนั้นก็ เขาเว้นมาให้แล้วหนึ่งช่องนะครับสำหรับการ์ดจอหนึ่งสล็อตนั่นเองตรงบริเวณ Back ไอ โอ ก็มีอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ฝาเคสนะฮะออกแบบมาถอดได้ฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เขาจะยิง rivet มาแล้วเรียบร้อย มาเริ่มกันที่ power supply ก่อนนะครับหลังจากแกะเคสออกมานะฮะตัวนี้ก็จะเขียนมาว่าเป็น power supply ทาง Gview เองนะครับซึ่งมีฟังก์ชันที่มันมาตรฐานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม ไอ and ซี อี filter นะครับวงจรป้องกันไฟตกไฟกระชากนะเวลามีฟ้าผงฟ้าผ่าเปี้ยงอะไร power supply ตัวนี้ก็รับมืออยู่นะฮะ Coil Choke and C filter นะครับอันนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ทำให้จ่ายไฟนิ่งนะครับ ใน power supply นี้ก็จะมี MOSFET เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเขาก็ให้รูปนี้มาดูนะฮะ เอ ซี input นะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ แอมป์ ห้าสิบหกสิบ เฮิรตซ์นะฮะ output นะครับตัวนี้ทั้งหมดจะได้ หกร้อย วัตต์นะฮะโดยที่จะมี สามจุดสาม โวลต์ที่ ยี่สิบสาม แอมป์ ห้า โวลต์ที่ ยี่สิบ แอมป์ ลบ สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์เฟสหนึ่ง สิบเจ็ด แอมป์ สิบสอง โวลต์เฟสสอง สิบเจ็ด แอมป์นะฮะผมตามนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับ power supply จากทาง Gview ติดเคสก็น่าจะค่อนข้างมีคุณภาพอยู่ละนะฮะก็คืออาจจะยังไม่ไม่ได้ผ่านมาตรฐาน แปดสิบ plus เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งไปตรวจหรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานในร้านเน็ตนะฮะตัวนี้น่าจะสบายๆนะครับยังมีรับประกันมาให้ สอง ปีอีกด้วยฮะ มาดูซิว่า power supply นี้มี output อะไรต่อเข้าฮาร์ดแวร์บ้างนะครับอันนี้อันแรกก็จะเป็น ยี่สิบสี่ pin นะครับซึ่งแยกมาเป็นสีเหลืองนะฮะอันนี้เราสามารถถอดได้นะครับเขาแปะสกอตเทปมานะครับสมมุติบอร์ดเราใช้แค่ ยี่สิบ pin เราก็ถอดไอ้สีเหลืองนี้ออกนะฮะ ที่เหลือนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงเข้า ซี พี ยู นะครับโดยที่มี สี่ pin นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูบอร์ดกันดีๆด้วย อันนี้จะเป็น Molex สองหัวนะครับเอาไว้เสียบพัดลมนะฮะอันนี้จะเป็นสำหรับ storage นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาไว้เสียบฮาร์ดดิสก์อะไรมีมาให้หนึ่งลูกนะครับอีกอันนึงสุดท้าย พี ซี ไอ อี นะครับหรือว่าไฟเลี้ยงการ์ดจอนั่นเองครับ ภายในของตัวเคสนะครับก็อย่างที่เห็นว่า ขนาดตัวเคสนั้นไม่ใหญ่มากนะฮะเพราะว่าร้านเน็ตก็อาจจะต้องการพื้นที่จำกัดด้วยนะครับแต่ว่าการ support นั้นก็รองรับจนถึงขนาดมาตรฐาน เอ ที เอ็กซ์ นะฮะ Mini เอ ที เอ็กซ์ Micro เอ ที เอ็กซ์ ก็สามารถใช้ได้สบายๆนะครับตัวนี้อาจจะต่อ Extended เอ ที เอ็กซ์ ไม่ได้เพราะว่าร้านเน็ตก็คงไม่ซีเรียสไปใช้ Extended เอ ที เอ็กซ์ กันอยู่แล้วนะฮะตรงบริเวณนี้นะครับที่เคสหลายๆตัวเขาจะมีเว้ามาให้ใส่ backplate ซี พี ยู นะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีมาให้เพราะว่าร้านเน็ตก็คงไม่จำเป็นนะครับจะเปลี่ยน sink ก็เปลี่ยนเต็มที่พวก sink รุ่นเล็กๆที่มีในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่ายังไงดีไอตัวที่ sink ไม่ต้องล็อก backplate นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหากับการติดตั้งนะครับวัสดุ ก็เป็นเหล็กนะครับแข็งแรงทนทานดีนะครับอย่างที่ Gview เขาไปลองเหยียบกันสามคนสี่คนนะครับตัวเคสก็รับน้ำหนักไหวนะฮะแต่ว่าอันนี้ถามว่าจำเป็นไหมในเรื่องการรับน้ำหนักของตัวเคสนะครับก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าก็ลองคิดในอีกแง่หนึ่งนะครับว่าเราเป็นร้านเน็ตเราก็เอาของไปวางอะไรไว้บนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็การรับน้ำหนักของเคสก็รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับผม ทางด้านหน้าของตัวเคสนะครับไม่ได้มีที่ติดตั้งพัดลมมาให้แต่ว่าอันนี้นะฮะจะเป็น bracket สำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นิ้วได้หนึ่งลูกนั่นเองครับผม ทางด้านล่างนะครับก็บอก label มานะฮะว่าอะไรติดตั้งตรงไหนนะครับซึ่งก็ให้มาครบนะครับว่า พี เอส ยู ติดด้านบนแฟนสามารถใส่ตรงไหนได้บ้างนะครับก็ลองดูกันดีๆนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนที่ประกอบเป็นแล้วแต่ว่าถ้าเวลาประกอบสำหรับร้านเน็ตนะฮะนึกภาพไม่ออกจะติดตั้งอะไรตรงไหนยังไงเขาก็มีมาให้เช่นกันนะครับ ทางด้านฝาข้างของเคสนะครับอย่างที่ให้ดูไปตอนแรกตัวหนึ่งจะเป่าการ์ดจอซึ่งก็คือตัวนี้นะครับสิบสองเซนติเมตรพัดลมจาก Gview แบบเป่าเข้านะครับมีการกินกระแสอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แอมป์ก็รอบไม่จัดมากแต่ว่าก็ เป็นพัดลม สิบสอง เซนนะครับเพราะฉะนั้นก็การกวาดลมก็น่าทำได้โอเคนะครับสำหรับการเป่าการ์ดจออัดเข้าไปในเคสเล็กๆแบบนี้นะฮะ ส่วนหัวจ่ายไฟนะครับจะเป็นโมเล็กทั้งสองหัวนะฮะสำหรับทั้งตัวที่เป่าอัด ซี พี ยู และพัดลมเลยพัดลมการ์ดจอเลยนะครับตัวนี้จะมีตัวคุมทิศทางมาด้วยนะครับเป็นพัดลม แปด เซนติเมตรนะฮะเป่าไปตรงนี้ก็จะครอบกับบริเวณ sink เดิมพอดีนั่นเองฮะ ขยับขึ้นมา จะเห็นว่าอันนี้นะครับ Safety Lock ที่ผมให้ดูไปทางด้านหน้านะครับกุญแจก็จะมีกุญแจมาให้ในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไขอันนี้ก็จะไปทำการล็อกกับฝาตัวโครงสร้างหลักของเคสนะครับทำให้ฝาเคสเราเปิดไม่ได้นั่นเองฮะ สายที่ต้องต่อเข้าเมนบอร์ดนะครับก็จะมีตามมาตรฐานนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอช ดี Audio อันนี้ออกต่อออก Front Panel นะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Power Switch นะฮะอันนี้ต้องต้องต่ออยู่แล้วนะครับแน่นอนฮะ Reset Switch Hard Disk แอล อี ดี และ Power แอล อี ดี ครับผม bundle ที่เขาให้มานะครับก็จะให้มาในถุงพลาสติกอย่างดีนะครับตัวนี้ลองดูซิว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้นะครับเราก็ไว้แปะตรงบริเวณหลังเคสนะฮะเดี๋ยวเรา insert ให้ดูอีกทีนะครับว่าแปะตรงไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่จากที่ลองลองดูแล้วนะฮะแปะมันได้พอดีนะครับหลังเคสเดี๋ยวให้ดูอีกที อันนี้จะเป็น bracket พี ซี ไอ นะครับที่ทาง Gview ได้ถอดไปแล้วอันหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาก็ยังให้มาด้วยนะฮะตรงนี้ น็อตนะครับก็เพียงพอสำหรับการติดตั้งทั้งในส่วนของเมนบอร์ดและอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆนะครับโดยที่จะมีน็อตทองเหลืองตรงนี้ไว้แปะตรงตัวเคสและเป็นขายึดของตัวเมนบอร์ดนะครับแล้วก็ใช้น็อตตัวผู้ของตัวเมนบอร์ดไขเข้าไปนั่นเองฮะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือคร่าวๆนะครับว่าการเชื่อมต่อตรงไหนเชื่อมต่อยังไง ไอ โอ อะไรมีอะไรบ้างสายอะไรสีอะไรนะฮะดูตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลำโพง buzzer นะฮะเอาไว้พวกเสียงติดๆอะไรเวลาเราเปิดเครื่องอะไรทั้งหลายนั่นแหละครับต่อกับเมนบอร์ดนะฮะตรงนี้ อันนี้จะเป็น cable tie นะฮะให้มาหนึ่งอัน แล้วก็สาย เอ ซี source นะครับเอาไว้เสียบกับ power supply เพราะฉะนั้นก็เคสตัวนี้มี power supply ให้มาด้วยก็ต้องให้สาย เอ ซี source มาด้วยเช่นกันครับ อันนี้นะครับที่มาใน bundle นะฮะอันนี้เราจะติดข้างในข้างนอกก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนหรือว่าการใช้ประโยชน์นะครับเราก็เอาไว้ล็อกสายฟงสายไฟหรือว่าสายเมาส์อะไรให้มันเป็นระเบียบก็ได้นะครับอันนี้ใช้ทั้งด้านในเคสและด้านนอกเคสนะครับแต่ว่าอันนี้ผมลองแปะไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับจะประยุกต์ใช้อะไรก็แล้วแต่นะฮะ สุดท้ายเรามาว่ากันเรื่อง dimension นะครับเคสตัวนี้นะฮะก็ด้านกว้างนะครับด้านนี้นะครับ สามร้อยยี่สิบสองนะฮะส่วน ด้านยาวนะครับด้านหนาหนึ่งร้อยสิบหกมิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ด้านสูงนะครับสี่ร้อยสิบแปดมิลลิเมตรนั่นเองฮะ ก็ผ่านไปแล้วนะครับเคส Gview Game ที่เราได้รีวิวไปนะครับตัวนี้ก็ตามชื่อนะครับออกแบบมาสำหรับร้านเกมนะฮะหรือว่าร้านอินเทอร์ Net Cafe นะครับเพราะว่า ดีไซน์ที่เขาออกแบบมาก็คือเน้นการใช้งานร้านเน็ตเป็นหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็น Safety Lock นะฮะเวลาเราไม่ได้อยู่กับเครื่องนะครับเราก็ล็อกไว้นะครับกันเด็กร้านเกมมือบอนไปแกะฮาร์ดวงฮาร์ดแวร์อะไรออกมาเล่นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะฮะตัวเคสนี้ให้ Power Supply มาแล้วเช่นกันนะครับ Power Supply หกร้อย วัตต์ซึ่งก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานการ์ดจอรุ่นล่างๆถึงการ์ดจอระดับ medium หรือว่าระดับกลางๆนั่นเองนะฮะราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Gview หรือว่าหัวเหรียญคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับที่ส่งเคสสองตัวนี้มาให้เรารีวิวกันยังไงวันนี้อิงและทีมงาน Overclockzone ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใน episode หน้าที่ Overclockzone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ